สวัสดีทุกคน รูปนี้เป็นรูปที่จัดเต็มที่สุด รูปแรกของปีนี้เลย ก่อนอื่นเรามาขึ้นโครงสร้างกำหนดขนาดไว้สักหน่อย ที่เห็นอยู่นี้เป็นโครงสร้างของหัว ตัวและขา คุณครูจะกำหนดเป็นรูปทรงง่ายๆก่อน เช่นหัวเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเอียงๆ ส่วนตัวจะใหญ่ๆและขาจะงอๆ คุณครูจะเริ่มเก็บรายละเอียดจากส่วนข้างในใบหน้าก่อน โดยเริ่มวาดจากคิ้วนะ เสร็จแล้วก็วาดจมูกต่อลงมา จริงๆแล้วรูปนี้มีองค์ประกอบเยอะมาก ถ้านักเรียนอยากฝึกวาดตามคุณครูอยากให้นักเรียนดูให้จบคลิปสักหนึ่งรอบก่อน จะได้จัดวางองค์ประกอบของภาพได้ถูก เพราะว่าส่วนของฉากหลังรูปนี้จะมีมังกรตัวใหญ่มาก ถ้านักเรียนไม่ได้เผื่อที่ไว้จะวาดไม่พอ ตอนนี้คุณครูวาดตาจมูกปาก อยู่ในฟอร์มของสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดไว้ตอนแรกเลย การกำหนดโครงสร้างไว้ก่อนจะทำให้ภาพที่วาดออกมา มีขนาดและทิศทางใกล้เคียงกับแบบที่เราตั้งใจไว้ นักเรียนที่มาฝึกวาดตามใช้ดินสอปกติที่เราเขียนหนังสือฝึกวาดนะคะ อย่าใช้ดินสอเข้มๆแบบครู คุณครูใช้เข้มๆเพราะว่านักเรียนจะได้เห็นชัดๆ เวลาฝึกวาดเราจะต้องลบบ่อย ถ้าใช้ดินสอเข้มๆแบบครู จะลบยากและงานก็จะดูสกปรกด้วย วาดหนวดและเคราเชื่อมต่อลงมา ส่วนเครานั้นอย่าให้ยาวเกินเส้นของลำตัวที่กำหนดไว้นะ ตรงหน้าผากมีรอยกล้ามเนื้อ ที่ดูเป็นร่องๆอยู่เนื่องจากเขาโกรธมาก คุณครูจะใช้การแรเงาเป็นสีเทาเบาๆ เพื่อกำหนดร่องของกล้ามเนื้อไว้ วาดแนวของผมเกินสี่เหลี่ยมขึ้นไปแค่เล็กน้อยพอ เสร็จแล้วมาวาดหูกันต่อ หูจะอยู่ในระดับเดียวกับตานะ ตรงด้านข้างของศีรษะมีเขายาวๆด้วย ให้นักเรียนขึ้นโครงสร้างของเขาแบบเบาๆก่อนนะ ตอนนี้คุณครูวาดส่วนของใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นใบหน้าที่ดูเหี้ยมโหดดุดันมากๆ แถมมีเขายาวๆโค้งๆอีกซะด้วย ดูแล้วไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน นักเรียนคนไหนดูถึงตอนนี้แล้วรู้จักเลย พิมพ์ชื่อของคนคนนี้มาบอกคุณครูในคอมเมนต์หน่อยนะ ตอนนี้วาดในส่วนของลำตัวและหน้าอก เส้นกลางที่คุณครูขีดไว้ในโครงสร้างตั้งแต่ทีแรก คือเส้นกลางของหน้าอกแล้วก็กล้ามหน้าท้องด้วยนะ มันเป็นทิศทางตรงกลางทั้งหมดเลย ภาพนี้เป็นภาพลำตัวเอียง ส่วนของด้านขวาจะเห็นเยอะกว่าส่วนของด้านซ้าย รูปนี้กล้ามแน่นมากๆเลย แค่ใส่กล้ามก็เต็มพื้นที่แล้ว เวลาเราอยากวาดให้กล้ามดูนูนขึ้น ให้เราแรเงาเบาๆส่วนด้านล่างของกล้ามในก้อนนั้นๆนะ เช่นที่หน้าท้องก็จะมีกล้ามแบบกลมเล็กหน่อย ก็จะมีเงาด้านล่างของกล้ามแต่ละก้อน ส่วนกล้ามแขนหรือกล้ามลำตัว ก็จะเป็นกล้ามแบบยาวๆ เราก็จะแรเงาตามรูปทรงของกล้ามนั้นๆเลย พอวาดกล้ามเสร็จแล้วก็จะวาดหนวดต่อลงมาจากที่เราเคยหยุดไว้ รูปนี้เขาจะมีหนวดที่ยาวมากๆเลย เสร็จแล้วมาวาดหัวไหล่และแขนท่อนบน ขึ้นโครงสร้างคล้ายๆทรงกระบอกเฉียงเฉียงขึ้นไปทางขวา ถ้าขึ้นโครงสร้างได้ขนาดแล้วค่อยเก็บรายละเอียดใส่กล้ามเนื้อลงไปในนั้นนะ วาดแขนเชื่อมต่อกับลำตัวแล้ว เรามาวาดรักแร้และกล้ามเนื้อด้านข้างของลำตัว พอวาดถึงตรงนี้แล้ว ลำตัวดูบึกบึนและแข็งแกร่งมากๆเลย แลเงาใต้กล้ามเนื้อแต่ละก้อนของกล้ามเนื้อแขน วาดแขนท่อนบนเสร็จแล้วมีรอยสักซะด้วยนะ เสร็จแล้วมาต่อที่แขนอีกท่อนนึง วงกลมสองลูกนี้คือน้ำเต้านะ สังเกตว่ามันจะซ้อนกันเล็กน้อย ก็มีปากน้ำเต้าแล้วก็มีนิ้วที่จับน้ำเต้าอยู่ด้วย รูปนี้ตรงแขนเขาจะมีรอยสักเป็นรูปเกล็ดใหญ่ๆนะ ให้ร่างรอยสักให้ครบทั่วทั้งแขนก่อนแล้วค่อยแลเงานะ วาดผมให้ยาวขึ้นมาอีกสักหน่อยนึง เสร็จแล้วก็มาวาดน้ำเต้ากัน วาดนิ้วที่จับน้ำเต้าเพิ่มมาให้รวมแล้วเป็นสี่นิ้วนะ เสร็จแล้วมาแลเงาน้ำเต้ากันให้เงาอยู่ส่วนด้านล่าง เหลือแสงสะท้อนตรงขอบด้านล่างตามที่ลูกศรคุณครูชี้เลย ยกน้ำเต้าท่าเอียงๆแบบนี้ น้ำที่อยู่ข้างในต้องหกแน่นอน นักเรียนคนไหนรู้ว่าน้ำที่อยู่ข้างในนั้นคือน้ำอะไร คอมเมนต์มาบอกคุณครูด้วยนะ ตอนวาดน้ำก็วาดให้ปลายของหยดน้ำดูหยักๆแบบโค้งๆหน่อยนะ แล้วอาจจะเพิ่มให้มีบางหยดน้ำกระเด็นออกมา สงสัยคุณครูจะวาดน้ำเหมือนมาก เมื่อกี้มีแมงหวี่บินเข้ามา สงสัยจะหิวน้ำนึกว่าน้ำของจริง เอาล่ะ วาดแขนข้างนี้เสร็จแล้ว จากนั้นมาวาดแขนอีกข้างหนึ่งกัน เริ่มจากหัวไหล่ก่อนเลย เราวาดแขนท่อนบน แขนท่อนล่าง และขึ้นโครงสร้างของมือที่กำไว้ ส่วนตรงเอวนี้จะมีผ้าหนาๆพันคล้ายๆเชือกนะ พันจนเป็นเกลียวเลย ก็วาดเป็นเกลียวก่อนแล้วแรงเงาช่วยเล็กน้อย และตรงด้านข้างขวาก็จะมีผ้าเหน็บอยู่ด้วย เป็นผ้าแบบพับครึ่งแล้วก็เหน็บเข้าไปที่เชือกที่เราวาดตรงเอวนั้น ซึ่งเราจะเห็นได้จากรอยยับของผ้า มาวาดส่วนด้านหน้ากันต่อ ลากเส้นโครงสร้างของสายด้านหน้า ให้เป็นเส้นโค้งเหมือนครู เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดให้มีสี่เหลี่ยมซ้อนๆกัน งอไปตามทิศทางของเส้นโค้งนั้น มาทำอีกเส้นหนึ่งนะ ทำเหมือนกันเลย เป็นสี่เหลี่ยมที่ทับๆซ้อนๆกัน เส้นทางขวานี้จะยาวกว่าเส้นทางซ้ายนะ เสร็จแล้วมาแลเงาช่วยนิดหน่อย ตรงนี้คุณครูก็ดูไม่ค่อยออกเหมือนกัน ออกจะมั่วๆนิดๆ อีกอย่างต้นแบบก็เป็นโมเดล figure ด้วย ก็เลยจะดูรายละเอียดยากขึ้นมาสักหน่อย ไม่เป็นไรนักเรียนค่อยๆวาดค่อยๆร่างเก็บรายละเอียดตามคุณครูไปนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนชอบวาดรูป อยากฝึกวาดรูปแบบเก็บรายละเอียดและมีโครงสร้าง ลองไปตามฝึกวาดตามคุณครูได้ในช่อง YouTube ครูภร สอนศิลปะ คุณครูมีคลิปสอนวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะเลย ลองเข้าไปหาในช่องดูนะคะ บางทีอาจจะเจอคลิปตัวละครที่เราชอบก็ได้ เลือกดูคลิปที่มีความยาวเยอะหน่อยนะ คุณครูจะสอนแบบละเอียดเลย มาเก็บรายละเอียดของภาพวาดกันต่อ มือข้างนี้เป็นท่าที่กำลังกำอาวุธอยู่ คุณครูเริ่มวาดจากนิ้วโป้งก่อน แล้ววาดนิ้วอื่นๆตามมา ทุกนิ้วจะอยู่ในรูปทรงฟอร์มสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดไว้ตอนแรก ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นตรงกำหนดทิศทางของอาวุธ เป็นเส้นที่ผ่านจากมือและเฉียงขึ้นไปนะ จากนั้นเก็บรายละเอียดของอาวุธได้เลย เป็นกระบองใหญ่แล้วก็มีหนามรอบๆด้วย น่ากลัวมากๆ ค่อยๆสังเกตนะคะ หนามแต่ละหนามก็มีทิศทางที่ต่างกัน การฝึกวาดรูปมีประโยชน์เพราะทำให้เราช่างสังเกตและทำงานละเอียดด้วย เสร็จแล้วเรากำลังจะมาวาดมังกรกันแล้วนะ และตอนนี้ที่คุณครูกำลังวาดอยู่คือจมูกและปากของมังกรนะ วาดปากที่กำลังอ้าอยู่ลงมา ข้างในปากคุณครูก็ดูไม่ค่อยออกว่ามีอะไรบ้าง ก็จะใช้การแรเงาช่วย ท่าของมังกรตัวนี้เป็นแบบหน้าตรง เราจะไม่เห็นจมูกและปากยื่นออกมา วาดเส้นโค้งลงของสันจมูก วาดโหนกคิ้วหนาๆ เสร็จแล้วก็มาวาดตาเล็กๆ ตรงนี้จะคล้ายๆกันทั้งสองข้างนะ มีโหนกคิ้วหนาๆ วาดขึ้นไปแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นโคนของเขามังกร ซึ่งเราจะเห็นเป็นแง่งยื่นออกมาทั้งบนและข้าง เสร็จแล้วเรามาใส่ลายของคิ้วมังกรกันต่อ นักเรียนที่ฝึกวาดอยู่สังเกตรอบข้างด้วยนะ ว่าตอนนี้หัวของมังกรอยู่ในระดับไหนของภาพที่เราวาดเสร็จแล้ว เช่นตอนนี้ให้เช็คว่าเขาของมังกร อยู่ในระดับใกล้กันกับเขาของไคโด และตอนนี้เขาของมังกรก็เกือบชนหัวของไคโดด้วย นักเรียนพยายามร่างเบาๆให้ได้ทิศทางกันก่อนนะ ตรงนี้ค่อนข้างยากเลย เพราะว่าเราต้องวาดให้เขาทั้งสองข้างมีขนาดใกล้เคียงกัน ถ้านักเรียนคนไหนสนใจอยากจะมาเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสอง มีสอนหลายคอร์สมากๆเลย ทั้งศิลปะเด็ก วาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน และเทคนิคการใช้สีต่างๆ ถ้านักเรียนสนใจสามารถติดต่อสอบถาม รอบเรียน คอร์สเรียน และราคาคอร์สต่างๆ ได้ตามช่องทางนี้เลยนะ มาวาดส่วนเขาของมังกรกันต่อ ตรงนี้แนะนำว่าให้นักเรียนร่างเบาๆก่อนนะ เพราะว่าตอนหลังคุณครูจะมีปรับแก้ตรงช่วงเขาอีกทีนึง ตอนนี้คุณครูเห็นไม่ค่อยชัดก็เลยยังเก็บรายละเอียดไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะต้องเปิดอีกภาพหนึ่งประกอบเพื่อจะดูส่วนหัวของมังกรกันอีกที ใส่เส้นหนวดของมังกร หนวดของมังกรจะทำให้หน้ามังกรดูเท่มากๆ เป็นหนวดเส้นพลิ้วๆและมีสีเข้มๆ ตอนนี้ส่วนหัวของมังกรเสร็จแล้วคุณครูจะมาวาดตัวของมังกรกันต่อ อย่างเดิมนะนักเรียนต้องดูทิศทางด้วย ว่าตัวของมังกรเนี่ยออกมาจากส่วนเขาและมาหยุดตรงส่วนของน้ำเต้าที่ไคโดถืออยู่ ใส่เส้นโค้งบนเขาของไคโด จะทำให้เขาดูนูนมากขึ้น มังกรนี้ตัวใหญ่มากเลย ถ้านักเรียนไม่เผื่อกระดาษไว้อาจจะวาดไม่พอ ของคุณครูเนี่ยตรงขนมังกรด้านบนยังเลยกระดาษออกไปนิดนึงเลย ลืมไปเลยตรงแผงอกเขาจะมีรอยสักรูปเกล็ดมังกรคล้ายๆตรงแขนอยู่ด้วย แรเงาเก็บรายละเอียดกล้ามเนื้อให้ดูนูนและมีกล้ามเนื้อแขนที่สวยงาม ผ้าคลุมเขาจะมีหยักๆคล้ายๆกับขน คุณครูจะวาดแบบเน้นทิศทางแล้วใส่น้ำหนักไปเลยในทีเดียว วาดเส้นโครงสร้างของผ้าคลุมให้ได้ขนาดและความพลิ้ว จากนั้นใส่รายละเอียดข้างในของผ้าคลุมแบบที่เราเห็น ตรงผ้านี้มันไม่ได้มีรูปทรงที่ชัดเจน เราก็แค่ดูทิศทางแล้วก็อาจจะมั่วๆไปนิดหน่อย ให้ออกมามีแสงเงาและรูปทรงแบบที่เราเห็น ค่อยๆใส่เกล็ดมังกร โดยวาดเส้นโค้งเป็นแถว และสลับหว่างแถวกัน พอมีเกล็ดมังกรแล้วมังกรดูสวยขึ้นเยอะเลย ภาพนี้มีองค์ประกอบที่เท่มาก ท่าทางของมังกรดูมีพลัง และมีทิศทางที่โค้งรับกับตัวของไคโด ทำให้เกิดจุดเด่นส่งเสริมกันทั้งสองอย่าง ทั้งตัวมังกรและตัวไคโดด้วย คุณครูได้เลือกภาพต้นแบบนี้มาจากภาพของโมเดล figure เพราะว่าประทับใจในองค์ประกอบและท่าทางของโมเดล figure รูปนี้มากๆ คุณครูเลยเอามาวาดใหม่ให้เป็นภาพวาดขึ้นมา และอีกอย่างภาพถ่ายโมเดลรูปนี้ไม่ค่อยชัด คุณครูอาจจะเก็บรายละเอียดไม่ค่อยครบ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่ครบนักเรียนบอกคุณครูด้วยนะคะ วาดลำตัวของมังกรให้ได้ท่าทางที่สวยงามก่อน แล้วค่อยเก็บรายละเอียดกันนะคะนักเรียน เส้นที่คุณครูวาดอยู่นี้น่าจะเป็นส่วนหางของมังกร เพราะว่ามีเส้นลำตัวที่เล็กลง มังกรเป็นสัตว์เทพที่ตัวยาวมากๆ รูปนี้ลำตัวก็จะขดไปมา มีที่อยู่ด้านหลังด้วยนะ เก็บรายละเอียดแผงขนมังกรให้บิดไปมาตามลำตัว วาดลำตัวและเกล็ดมังกรที่ซ้อนทับอยู่ด้านหลัง ตอนนี้เราวาดมาได้เกินครึ่งทางแล้วนะ เหลือแค่เก็บรายละเอียด เน้นเส้นแล้วก็ใส่แสงเงาอีกไม่เยอะก็จะเสร็จแล้ว แรเงากางเกงให้เข้มขึ้นมาสักหน่อย เก็บรอยยับต่างๆให้เข้มขึ้น ตรงหัวเข่าที่พุ่งมาด้านหน้า ใช้น้ำหนักเบาลงนิดนึง เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดเกล็ดมังกรกัน เกล็ดมังกรจะวาดเรียงเป็นแถว โค้งบิดไปมาตามรูปทรงของมังกรด้วยนะ แลเงาเล็บมังกรเหลือแสงตรงกลางไว้ด้วย มาลบแก้ทรงของเขากันอีกนิด ให้เขามันมีความแยกเพิ่มขึ้น คุณครูแลเงาขนตรงศีรษะของมังกรให้เป็นสีเข้ม อันที่จริงของจริงอาจจะเป็นสีเข้มเกือบดำเลยนะ นักเรียนสามารถแลเงาขนที่หัวและที่ตัวให้เป็นสีเข้มกว่าคุณครูได้เลยนะ คุณครูคิดว่ามันน่าจะเหมือนจริงมากกว่า แต่คุณครูเมื่อยแล้ว ขอเป็นสีดำแค่นี้พอนะ ถ้านักเรียนวาดรูปนี้ออกมาแล้วสวยอยากส่งให้ครูภรดู ส่งมาได้ใน Facebook ชื่อสอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้า ส่งเข้ามาในกลุ่มนะ กลุ่มชื่อครูภรสอนศิลปะ นักเรียนสามารถส่งเข้ามาให้เพื่อนๆในกลุ่มดูได้เลย ปกติคลิปยาวๆแบบนี้คุณครูจะโพสต์ผลงานของนักเรียนที่วาดตามคลิปสอนครู ใส่ไว้ในคลิปสอนด้วย แต่ภาพนี้ไม่มีพื้นที่พอเพราะมังกรตัวใหญ่มาก รวบรวมไว้เป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะ คุณครูจะนำผลงานของนักเรียนมาโพสต์โชว์ในคลิปยาวคลิปหน้า ตอนนี้นักเรียนก็ทยอยส่งมาเพิ่มได้เลยนะ ตอนนี้วาดเกล็ดรัวๆไปเลยจ้า วาดเกล็ดเสร็จแล้วก็มาใส่แสงเงา เพิ่มความหนาให้กับรูปทรงต่างๆให้ดูนูนขึ้น เรายังเหลืออาวุธอยู่นะ ยังไม่ได้แรเงาอีกอย่างหนึ่ง บอกเลยถ้าแรเงาแล้วอาวุธนี้จะดูทรงพลังมากๆ เน้นเส้นขอบที่ด้านล่างของตัวมังกรให้เข้ม แล้วแรเงาช่วยเพื่อให้เนื้อของมังกรดูมีมิติ แล้วเน้นเส้นด้านข้างลำตัวด้านขวาของมังกรให้เข้ม ไล่น้ำหนักเพิ่มความหนาให้ข้างลำตัวเหมือนกัน มาแลเงาอาวุธกันต่อเริ่มจากหนามบนอาวุธนะ หนามมีลักษณะเป็นปลายแหลม เราจะเว้นแสงสีขาวไว้ตรงกลาง แล้วแลเงาเข้มๆด้านข้าง ไล่เข้ามา ส่วนตัวตะบองก็มีแสงเงาเหมือนกัน เราจะเว้นแสงไว้ส่วนของด้านบน ส่วนเข้มที่เป็นเงาจะเป็นส่วนของด้านล่างของตะบองนี้ วาดไปวาดมาดูเวลาอุ้ยตกใจ คลิปยาวมากๆ ภาพนี้มันมีรายละเอียดเยอะมาก คุณครูพยายามเร่งคลิปแล้ว แต่มันก็ยังยาวอยู่ดี คุณครูไม่อยากตัดอะไรทิ้ง เดี๋ยวนักเรียนจะดูไม่รู้เรื่อง นักเรียนจะยังดูอยู่กันไหวไหมเนี่ย ถ้าใครยังดูอยู่ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ มังกร หกเจ็ด แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ คุณครูอยากเห็น เอฟ ซี ตัวจริงที่ยังดูอยู่ถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมครูภรในทุกๆช่องทางนะ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ ภาพนี้เสร็จแล้วอย่างเท่เลย